ต้องมาแล้วปะ นี่ไงมาแล้วบ้านแดง สวัสดีบ้านแดงด้วยนะฮะยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hobby Mann กับการกลับมาในรอบ 55 ปีนะครับสวัสดีครับ
มาจริงเหรอ
นานจริง
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
นานจริงนี่คือประเทศจีนนะครับ
อืมใช่
ไม่น่าจะกระตุกปะ
คนใน Discord แอบได้ยินกระตุกนิดนึง
เอาเหรอ ก็แอบ ได้ยิน ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Twitch มีจังหวะหน่วงนะ
จังหวะหน่วงก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่ปกตินะ
ปกติของคอมเครื่องนี้ละตอนนี้
อืม
เป็นปกติของมันละผมไม่รู้จะแก้ยังไงละ สวัสดีลุงอาร์คครับสวัสดีครับ คิดถึงลุงอาร์คมากๆนะฮะ เป็นไงบ้างครับลุงอาร์คสบายดีไหม
YouTube ไม่
Merry Christmas นะครับ Belated Merry Christmas นะครับทุกๆคนในวัน late มา2วัน late มา2วัน ช่วงนี้ก็ น่าจะดีแหละถึงมาไลฟ์ได้นะครับผมปิดจอพับจอบ่อยมากตอนนี้ ผมต้องไปเช็คนะครับหันไปเช็ค กระตุกไหมเอ่ย บ้าน ม่วง นอกจากจังหวะหน่วงตอนนั้น มีอะไรอีกไหม Looks fine Looks เนี่ยเราต้องใส่แบบ quotation เปิดคำว่า looks นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนพอเล่นจริงแล้วมันจะเป็นยังไงอะไร น่ากลัวตรงนี้แหละ That's real bad เห็นไหม เห็นปะ แต่เราต้อง back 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 shuttering ยังคง shuttering อยู่ ไปครับ ไปครับ ตอนนี้
YouTube ไม่นะ
ผมไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว ลุงอาร์คพอจะมี อะไรที่แบบบอกหน่อยได้ไหมฮะ เพราะว่า คือผมเพิ่งเปลี่ยนการ์ดจอมาใช่ปะ ผม ผมเปลี่ยนการ์ดจอมา ผมใช้เป็น 5060 Ti ใช่ป่ะ ผมก็เปลี่ยน It's working now แล้วคือหลังจากที่ผมเปลี่ยนอะคือทุกอย่างแม่งแย่แย่ลงอะ
It's not working now นะลุงอาร์ตใน Discord ก็กระตุก YouTube หมุนแล้วตอนเนี้ย
ใน Discord เหรอ ใน Twitch หรือเปล่า
Discord ที่ฟังเสียงอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ Discord อันนี้
YouTube Spinning ไปแล้วครับ
นั่นแหละ เออ Discord นี่น่าจะต้องปิดAccelerate ป่ะ
Discord มันเป็นแค่บางช่วง มันไม่น่าเกลียด
มันจะมีโหมด boost ของมันอะไอ้ Discord อะ Activity Advanced นี่ไง Acceleration Mode Hardware Acceleration Use your graphic to make GPU ใช้ GPU ป่ะเนี่ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วกัน ตอนทุกอย่างคือกระตุกมาก มากไหม
ไม่
ก็หวังว่านะครับ คือหลังจากที่ผมเปลี่ยนการ์ดจอมาใช่ไหมคือทุกอย่างมัน shattering หมดเลย แม้แต่แบบการแค่การที่ผมแบบ แค่ผม minimize screen ลงอะกระตุก ผมแบบ what so you change your set to hobo gaming <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เรา downgrade เหรอ ถ้าเป็น inform adapter บ้าเราจะ downgrade ทำไมอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ มันเป็นที่ bottleneck หรือเปล่า แบบคอขวดหรือเปล่า เพราะว่าผมจะยังคงใช้ตัว CPU ตัวเดิมอยู่นะครับ เป็น CPU ตัวนะไอ Intel Core i5 นะครับ 72 1200F ใช่ตัว F นะมันก็ยังคงมีจังหวะที่แบบเราหน่วงๆอยู่
มีโฆษณาด้วยวะ
ก็ผมไม่รู้จะแก้ยังไง คือผมลองนี่คือที่ไม่ได้ไลฟ์นานๆนี่ก็มีส่วนนะ ว่าแบบเราลองรีแบบว่า reset Windows ใหม่เลย <laughs> อันนี้คือ reset มาแล้ว เหมือนจะดีขึ้น ผมไม่รู้ว่าต้องไปแก้อะไรแล้วอ่ะ คือลองเช็คส่วนของที่เป็นอะไรนะฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD ทั้ง 3 ตัว แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ SSD จะ CPU ก็ไม่ขึ้น ลองเช็ค Task Manager แล้วก็แปลกๆ แบบอยู่ดี SSD ก็พุ่ง พุ่งขึ้นลดลงอะไรเงี้ย
YouTube
อยู่ดีก็ spiking
YouTube ไม่ไหวแล้ว
YouTube ไม่ไหวแล้วคือ
มันแย่กว่า Twitch อะ
Your Twitch ad จริงเหรอ YouTube ไม่ไหวแล้ว
ฮันโซง้างธนูจนเมื่อยแขนแล้วอะ
อืม เพราะว่าตัว setting ก็ใช้ setting เดิมนะครับ กลายเป็นว่าพอเราใช้ setting เดิมมันไม่ได้เลยเหรอ คือผมไม่อยากยกไปที่ร้าน
Twitch ตอนนี้ก็ look bad แล้วนะ
ผมไม่อยากยกไปร้านเพื่อที่จะให้มันเขาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคอมพิวเตอร์ผม นะ ผมกำลังเช็คอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคือ YouTube ไอ้ Twitch ก็น่าจะแบบ delay มากอะ
มันเกินคำว่า delay อะดิ
อืม มันก็หมดหนทางเหมือนกันอะนึกออกไหม ว่าแบบเออทำไงดี Twitch ก็แบบ อยู่ดีก็เป็น อะไรเงี้ย ตอนนี้น้องบีหายไปแล้ว
ยังไม่ได้พูด
อ๋อเหรอ เนี่ยตอนนี้ Twitch ก็ค้างไปอีกละ แก้ยังไงดีวะหงุดหงิดจัง อืม ขนาดแอบยัง stuttering เลย เออเป็นที่อะไรวะ อืม GPU วิ่ง ปกติมาก Ethernet อินเทอร์เน็ตก็วิ่งเต็มปกติอยู่แล้ว เพิ่ม ต้องยกไปแล้วมั้ง คงต้องยกไปจริงๆ แบบนี้ไม่ไหวอะ Twitch โอ้โห หนักเลย ภาพที่เราเห็นกับตัว กับที่มันส่งออกไปมันคนละอย่างกันเลย แล้วจะมาไลฟ์บอลหัน โอ้ตายละ ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ละ อืม เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี อืม